ก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
มีมาขอโทษ
จริงๆไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะเนี่ยค่ะ กระทบจริงๆถ้าเกิดใครที่ไม่โดนอ่ะคงแบบ นึกภาพไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ พอเราเพราะว่าเราก็จัดการอะไรของเราไปเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เออพอพอถามจริงว่าตอนนั้นมันเครียดไหมคะลูกเพราะกระแสเรามันแรงเหลือเกินแล้วเราแบบไม่ได้ออกมาพูดเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆคือหนูไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วค่ะพี่เพราะว่าเออตอนนั้นหนูก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วแล้วก็หนูก็ได้ดำเนินการทุกอย่างตามขั้นตอนไปเรียบร้อยแล้วทุกคนก็ได้ออกมาพูดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าเรื่องมันก็จบแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างตอนนั้นพลอยลำดับหรือลำดับความคิดหรือวางชีวิตยังไงว่าฉันจะต้องผ่านตรงนี้ไปยังไงบ้างในส่วนตัวเราเอง
อืมตอนนั้นก็คือเราก็ปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเราก็ พอทุกพลอยพลอยเชื่อว่าแบบถ้าเกิดเวลาเรามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องเซตว่าเออมันเราต้องจัดการยังไงแล้วก็ทำไปตามกระบวนการอันนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าเข้ามาด้านลบๆมาถึงเรา
อ๋อไม่มีแล้วค่ะตอนนี้พอพอพลอยทำเรื่องจบปุ๊บเหมือนทุกคนก็ออกมาพูดเรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จบไปทุกอย่างมันก็คลี่คลายไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนที่เราฟ้องเราฟ้องไปกี่รายรายกี่ราย
ก็พอประมาณตามสมควรค่ะ
ถึงยี่สิบไหมลูก
<laughs> ค่ะ
ถึงยี่สิบไหม
ก็ประมาณนั้นนะคะ
ข้อความที่เลือกมาคือเขาแบบ
แบบไหนที่แบบว่าเออ
รุนแรงเบอร์ไหน
เออทอยก็เลือกอันไหนแบบบางคนที่เขาพูดแบบเอาเหมือน เหมือนเขาเอาเรื่องไม่จริงขึ้นมาพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือน การที่แบบตั้งเป้ารอบรอบเป้าขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนก็แบบ เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยนั่นนู่นนี่เราก็เราก็เลือกอันไหนที่แบบว่ามันผิดจริงๆหรืออะไรเงี้ยค่ะเราก็ทำตามกระบวนการไปแล้วก็มีทีมทนายของเราอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างเคสที่เจอหมายศาลแล้วมีติดต่อมาแบบอะไรย้อนหลังกับเรา
อ่าก็ก็มีบ้างอะไรเงี้ยค่ะ <laughs> จริงๆไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้แล้วนะเนี่ยค่ะ
มีมาขอโทษ
อ้างอ้างยังไงอ้างยังไงแบบไม่สบายรู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหม
นิดนึงนิดนึงเออนิดนึง
เขาก็มันก็เป็นอะไรไปตามนั้นนะคะหนูว่าเราก็ทำในหน้าที่ของเราว่าเออเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองแล้วก็คนที่เขาทำผิดเขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ
มีใจอ่อน
ก็ก็แค่เนี้ยค่ะ
มีใจอ่อนบ้างไหม
<laughs> หนูก็ ให้เป็นหน้าที่ของทนายละกันเพราะว่าบางอย่างเราก็เราก็ทำในตรงหน้าที่ของเราอันไหนเป็นหน้าที่ของคนอื่นก็ให้เขาทำไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นการเรียกแบบค่าเสียหายหรือให้เขาชดเชยชดใช้เรา
ก็ก็ให้ก็มีเรียกค่าเสียหายอะไรให้มันเป็นไปตามกระบวนการอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อย่างตัวของที่ทนายมีอัปเดตเรารายวันหรือรายวีคหรือยังไงบ้างคะสำหรับความคืบหน้า
ใช่ ก็คุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะเพราะว่าทีมทนายก็คือเป็นเพื่อนสนิทหนูหมดเลย <laughs> เพราะว่าหนูก็เรียนจบนิติมาเพื่อนๆทุกคนก็แบบเห็นเรื่องทุกคนก็แบบเฮ้ยเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไงแล้วเห็นพลอยเป็นแบบนี้แบบว่าเราเจอเรื่องที่แบบไม่ดีแบบนี้แล้วมันก็ไม่แฟร์สำหรับเราเพื่อนๆทุกคนก็ออกมาช่วยกันหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออก็เรียกว่า
ทั้งเพื่อนในวงการด้วยแล้วก็เพื่อนที่เรียนจบนิติเหมือนกันด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือกลายเป็นระดมทนายเลยทำคดีนี้
ใช่ ทุกคนก็ถามว่าเสียค่าทนายเท่าไหร่แล้วก็บอกว่าไม่เสียเพราะว่าทุกคนเป็นเพื่อนสนิทเราหมด
เออ
ใช่ค่ะก็โตมาด้วยกันทุกคนก็ช่วยกัน support กันเพราะว่าแบบ เราก็ เราก็ผ่านเรื่องเรื่องนี้ไปได้อะไรเงี้ยเพราะว่าทุกคนที่อยู่รอบตัวเราเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือเราอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ศาลนัดให้มาเจอหน้ากันบ้าง
อืมไกล่เกลี่ยหรืออะไร
อ๋อยังค่ะยังค่ะ
มันมันสามารถไกล่เกลี่ยได้ไหมลูกจริงๆแล้วหรือว่า
มันไกล่เกลี่ยได้ค่ะ
แต่คือทางพลอยก็คือเราไม่ยอมความใด
มันก็อยู่ที่ว่าเราจะไปไกล่เกลี่ยที่ไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยพลอยก็อันเนี้ยพลอยก็ให้ทีมทนายตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างที่ผ่านมาพี่นักแสดงที่เป็นข่าวเราก็ออกมา
ใช่
support เราเยอะมาก
ใช่ค่ะพวกพี่ๆทีมงานทุกคนออกมา support เราหมดเพราะว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วเราก็แบบโอ้โหโดนซะขนาดนี้ทุกคนก็เข้ามาช่วย อันเนี้ยมันก็ทำให้พลอยว่าแบบมันเราก็เลยผ่านเรื่องนี้ไปได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
กระแสที่พี่ๆในวงการหลายคนออกมา support เราเนี่ยทำให้เรากลายเป็นที่รู้จักมากขึ้นไหมในความรู้สึกของเรา
หนูว่าไม่เกี่ยวหรอกหนูว่าเหมือน ถ้ามองในมุมแบบว่าเพื่อนเราหรือคนที่เรารักคนที่เราสนิทเจออยู่ในจุดที่แบบลำบากอะไรเงี้ยเราเข้ามาช่วยกันมัน มันเหมือนเป็นเรื่องพี่น้องอ่ะหนูว่าแบบตอนนั้นหนูก็ไม่ได้สนใจเลยเลยนะแบบเขาไม่ได้บอกเลยนะว่าเขาจะลงให้หนู
ๆอืม
เขาก็แบบลงเสร็จปุ๊บเขาก็ไลน์มาบอกว่าเออแบบพี่ลงให้แล้วนะแบบว่า เออพลอยลองเข้าไปอ่านดูอะไรเงี้ยเอออันนั้นมันคือแบบว่า เราแบบรู้สึกดีมากแบบว่าเออยังมีคนแบบยังคอยปกป้องเราอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนตอนนั้นหนูหนูนอยไหมลูกเพราะว่าเราเราเป็นเราเป็นดาราอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นคนไปโฟกัสเรื่องข่าวซึ่งไม่ได้เป็นความจริงกับของเราอะไรเงี้ย
เออหนูว่าถ้าเกิดใครโดนแบบหนูอ่ะก็คงรู้สึกแบบหนูแหละมันไม่มีใครรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรอกค่ะแต่ว่า อีกมุมนึงหนูว่ามันไม่ได้ใช่แค่แบบว่าเรื่องที่แบบคนเข้าใจเราผิดหรือว่าการที่ ทุกคนเอารูปเราเอาวิดีโอเราไปสื่อหรือว่า จั่วหัวในเรื่องแบบผิดๆอะไรอย่างเงี้ย คือ feedback มันกลับมันมันก็แย่อยู่แล้วแต่ว่ามันไปถึงเรื่องการบูลลี่แล้วที่ทุกคนออกมาบูแบบรณรงค์กันว่าเฮ้ยหยุดบูลลี่กันได้แล้วอะไรเงี้ยซึ่งหนูเจอหมดเลย
อืม
เขาไม่ได้มาถึงจุดที่แบบว่า ในประเด็นที่ทุกคนอยากจะให้เป็นเรื่องมือที่สามอะไรเงี้ยเขาแบบเริ่มแบบรูปร่างหน้าตาลามมาถึงครอบครัวลามมาถึงการใช้ชีวิตส่วนตัว มันลามไปหมดหนูก็อันเนี้ยสิ่งที่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์กับชีวิตเรามันเกิดขึ้นแบบนี้บางคนเอาคุณพ่อคุณแม่เรามายุ่งด้วยครอบครัวเรามายุ่งด้วยแบบ มันเป็นแบบมันเป็นแบบ cyberbullying ของจริงอะไรเงี้ยซึ่ง พอมันเกิดขึ้นกับเราอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบมันมีแบบมันเป็นแบบมันกระทบจริงๆถ้าเกิดใครที่ไม่โดนอ่ะคงแบบ นึกภาพไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ พอเราออกมาพูดกับคนรอบๆตัวว่าเออตอนนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้วมันก็กระทบกระเทือนกับจิตใจเราจริงๆเพราะมันลามไปไกลมากแล้วอะไรเงี้ย ทุกคนก็ออกมา support เราซึ่งอันเนี้ยมันมีคุณค่ามัน มันรู้สึกดีมากๆมันแบบ
ได้เห็นมิตรภาพ
ใช่มันมีสภาพที่แบบว่าถ้าเกิดมันไม่เจอเรื่องแบบนี้เราก็คงไม่รู้ว่าใครรักเราหรือว่า ใครแบบเข้ามา support เราอะไรเงี้ยซึ่งหนูว่าอันเนี้ยมันทำให้หนูเห็นว่าแบบเออมีความรักที่ดีอยู่รอบตัวอะไรเงี้ยทุกคนช่วยเราหมดอะไรเงี้ยค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้เราเจอมุมบวกๆในชีวิตเหมือนกันนะอีกแง่
ใช่มันก็เจอทั้งเรื่องแย่แล้วมันก็เจอทั้งเรื่องดีอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายมามันก็ผ่านมาแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันจบแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่าหนูไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้อีกเพราะว่า
ค่ะ
มันจบมาแล้วแล้วมันก็ผ่านมานานแล้วด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ในฐานะเด็กนิติ คดีความมันจะต้องยืดเยื้อกันไปยาวนานกี่ปีคะลูก
มันก็ไม่ยืดเยื้อหรอกค่ะหนูว่าเราก็เราก็ทำให้มันเป็นไปตามกระบวนการในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด
อืม
ใช่แล้วก็พยายามทำไปให้ให้มันจบอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า นั่นแหละพอสุดท้ายมามันก็อยู่ที่ว่า มันควรจบแล้วกับการเรื่องล่าแม่มด
อืม
เพราะว่าทุกคนออกมาพูดแล้วแล้วก็เราควรจะรับฟังกันแล้วก็จบกับเรื่องการบูลลี่ต่างๆมันเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับพลอยคนเดียวค่ะมันเกิดกับหลายๆคนนักแสดงหลายๆคนคนที่อยู่แบบ จุดนี้หลายๆคนอะไรเงี้ยทุกคนโดนบูลลี่กันอยู่แล้วซึ่งมันไม่โอเคเลยหนูว่ามันไม่ควรเกิดขึ้นกับใครด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นหนูว่าคนที่เสพสื่อมันถ้าเกิดเสพแล้วก็อย่าไปอินมากหนูว่าแบบว่า เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราเสพอยู่เป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ว่าการที่เราเข้าไปคอมเมนต์หรือแบบเข้าไปพูดอะไรแรงๆเงี้ยมันมันไม่ใช่เรื่องที่ดีอะค่ะ แล้วหนูคิดว่ามันก็ เขาก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เขาทำ แค่นี้แหละค่ะ
คิดจะเม้นคิดถึงคณะที่จบมา
<laughs> ใช่หนูว่า
ตั้งให้มึงตั้งให้ใจเขาเลย
ใช่หนูหนูบางทีหนูเข้าไปอ่านหนูก็แบบโอ้โหเมนกันขนาดนี้เลยเหรอหรือแบบ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องจริงเลยอ่ะหนูว่าถ้าเกิดใครที่ตกอยู่ในจุดของหนูก็จะเข้าใจ
อืม
ใช่ว่าแบบโหมันมันไปกะมันลามไปไกลอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเอง
งานเข้ามาเยอะด้วยไหมฮะ
ไม่ <laughs> ไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยวเนาะ
ไม่มีเลยหนูก็อยู่บ้านเหมือนเดิมออกกำลังกายเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
นึกว่าพอมีกระแสข่าวเราจะมีงานเข้ามาหาเราด้วย
ไม่จริงนะทุกคนก็จะบอกว่าเออดีเป็นกระแสจะได้มีงานซึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้มีกับหนูเลย
เออ ไม่มีเพราะอีเวนต์ก็จัดไม่ได้
ใช่หนูก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออทุกวันนี้ก็คือเป็นอิสระใช่ไหมคะลูก
ใช่ ใช่ค่ะเป็นนักแสดงอิสระค่ะ
อืม
กลับมาที่ทำงานได้
ทำงานได้ทุกที่ค่ะจ้างได้ค่ะ
เออ
<laughs> ยินดีค่ะ
โอเค ได้ขอบคุณค่
เดี๋ยวเขาก็จะ
ขอบคุณพี่ๆ
ะ
พาย
ทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
insert จ้ะลูก อ่ะคอยเก้าอี้นะ อันหนึ่งสอง หนึ่งสอง โอเค
เออขยับเออ ต้องมึงสูงเกินไปแล้วอีน้ำพริก
อ่ามินยองจ้าอ่าหนึ่งสองจ้า
พลอยขอหน่อย อ่ะพลอยรูปหนึ่งค่ะตรงนี้อืม
จ้า
หนึ่งสองสามอีกรูปนะคะลูกโอเคได้แล้วค่ะ
มาแนวตั้งหน่อยแนวตั้งหน่อยนะ โอเคค่ะ
ค่ะ
คดีก่อนจะ
วิดีโอเรียบร้อยนะคะ โอเค